หลังจากที่พีเนี่ยไม่ได้เล่น PUBG มาเลยนะฮะเป็นเวลาหนึ่งเดือน นี่คือการกลับมาเล่นอีกครั้งของพีนะครับผม ฝีมือการยิงและการเอาตัวรอดจะยังตาตึงใจทุกคนอยู่ไหมนะครับ ไปรับชมกันเลย
หนูถึง mark นี้ก่อนเนี่ย
แต่หายรูทไม่ถึง ช่วย ไปมีปืน
เออเอาดิเอาดิ เรียกว่าโดนหนูเอากีตาร์ฟาดตัวหนึ่ง
ตัวผิวดำปะ
เออตัวที่เสื้อดำ ผิวดำนี่ได้หนับหนุนด้วย
อ่าถูกตัวแล้วมันผิวดำมันผิวดำไปเฉยมันไม่ได้ใส่เสื้อ
กีตาร์ฟาดไปเต็มหัว
ไม่เอานั่นใคร
อ๋อสาม อยู่บ้านนี้
แบบว่า safe ไหมอันนั้น
บ้านน่าน
safe ไหม safe ไหม
บอกแล้วพี่บูชาพระเยซูก่อน
save save หนูหนูลงไป
ได้ละ
ตายไปเรื่อย โลกูเต็มตัวเลย
โหไม่ตาย
หนูตาย
ไปอย่างแค่นี้ ไม่เห็นนะเด็กตัวนี้
บ้านไหนพี่
เรียก mark ให้เพื่อนหน่อย
มักสี่มักสี่
รับทราบ ไม่มีนี่แหละ
ชั้นหนึ่ง
มันขึ้นสองจริงฮะ
แล้ว
เออไม่เล่นแป๊บเดียว
เป็นงูอยู่พี่ใจเย็น
ฮะ
ที่รัก
เฮ้ยมันน็อกกันนี่น็อกแล้วน็อกแล้ว
หน้าบ้านมานี่
อืม
ตอนนี้เดือดอะไรกัน
มะเขือเต็มเลยสามตัว
เย้ทีมยี่สิบล้ม
ฝั่งตรงข้ามก็มีนะคะเนี่ย
ครับ ชั้นสองล้มนะชั้นสองบ้านนี่ล้ม แต่ชั้นสองอีกตัวนึงเจ็บหนักมาก อ่ะ กดเครื่อง
ทางฝั่งซ้ายมีน่ะรถวิ่งเอ่อหลังกำแพงนี่นี่ อ่าฝั่งนั้นแหละ สวย บนบ้านยังมีอยู่ไม่ใช่หรอ
บนบ้านยังมี
เขาชุบเลยอะ
น่าจะเหลือหนึ่งอ่ะอีกฝั่ง
สวย กุญแจ
บนเขาปะพี่
พี่ไปชกยากหน่อย
บนบ้านบนบ้านเนี่ยเอาบนบ้านเนี่ย
บนบ้านหมดแล้วบนบ้านหมดแล้วบนบ้านเคลียร์แล้ว
หนูอยู่ข้างใน
อุ้ยอื้อหือไหนวะ
ในห้องน้
อ๋อเจอละเจอละ ข้างบ้านพี่ข้างบ้าน ดึบอยู่ดึบอยู่เป็นหนอนอยู่
ข้างบ้านสีเขียวเหรอหรือบ้านสีขาว
ระหว่างกลางพี่ระหว่างกลางแหละ
อ๋อโอเคโอเค ชุบได้ชุบได้ดูให้อยู่
ชั้นสอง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 
มองไม่เห็นมัน
เหมือนขว้างอะไรมาสักอย่างว่าละ เออเหมือนจะโดดลงมา
อ่า เอา
ำมันโดนเหรอ
มองเห็นคน
ข่าวนะข่าวนะข่าวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมานะเราไปชุบอีกคนเนี่ย ผมไม่มีสโมกว่ะ
โอ้โหทำไมคนมันเหลือแค่สามสิบหกคนหายไปไหนหมดเนี่ย
เอ้า
แค่กลางโล่ไปมันก็กันได้แค่ตัวหรือเปล่า
เนี่ย ไม่รู้ว่ามีใช้ก็ใช้ไปก่อนไง
โอ้หัว
มีใช้ใช้ไปก่อนเลย
น่ะ
โอ้
เนี่ย
ตายแล้ว
โหอาร์คมันคมจังวะ
เนี่ยทรงแม่งเหมือนโปรจัด
mini red dot อะฮะตรงศพเพื่อนเลยศพเบอร์สอง
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้
ลิงก์ ว่าหนูควรไปลงไหนดีคะเนี่ย
ลงตรงเนี้ยลงมาร์คสี่
หนูเหรอ
ใช่ลงมาฟาร์มไงแล้วก็จะได้หันกลับมายิงตรงนี้
ได้ได้ได้
ไม่มันตายไปตัวหนึ่งเลย
ตัวลิงยังไม่ตายเนี่ยตีหก
อ่าพี่หาอยู่เจอแล้ว นี่ไม่แน่ใจใช่ตัวลิงก์มันนะจำชื่อไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ อีกตัวนึง หรือใช่วะ
หน้าหน้าหน้าผมนะที่ล้ม มันปูสโมกมาแล้ว
ผมเข้าไม่ได้หลัง
เจ็บมากนะ
ใช่ปะ
ลำลำละ เนี่ยตัวลิง
คนละตัวกันใช่ไหม
ใช่คนละตัวกับตัวที่ยิงตอนแรกแล้วเนี่ยตัวลิงตัวที่มันที่มันยิงตายเนี่ย แต่ไม่น่าเก็บของได้มันมีคนยิงอยู่ ก็มีสโมองมันจะเก็บได้
เรียกตรงหนูมีคน
มีเหรอ
มี มันถือเอ็ม
นี่
จี ด้วย
นี่ก็ยิงกูจังเลย
อยู่หลังบ้านม้าเขียว
โอเคตรงมาร์คสี่มี
ถือ เอ็มจี
มีคนนะก็เราผมเอาไปช่วย
ถือเอ็ม จี ชุดพราง
โอเค
อยู่ในบ้าน
โอเคโอเค พี่ต้องสู้มันแบบชุดเดียวจบอะพี่มียี่สิบสองนัดกับสี่สิบนัดในปืน
มันวิ่งมาบ้านนี้ละ
อ่ะโอเคถ้างั้นพี่ชิดบ้านมามาเขียวได้ใช่ปะ
ได้ค่ะ
เฮ้ยได้ได้ได้ วิ่งมาหลังบ้านกลับมาบ้านนี้ละ เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
อยู่ไหน
อยู่หลังบ้านพี่ไม่รู้มันเห็นพี่ไหมนะตอนพี่วิ่งมา แล้ววิ่งออกมาชิดได้ไหมมาชิดจากทางซ้ายนะ ไปอยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้ตอนนี้อยู่บ้านขวานี้ มี option อะไรไหม
มีเน็ตเรียกเอาไปนี่
เนี่ยมันอยู่ห้องนี้มันอยู่ห้องนี้เนี่ยห้องที่พี่จุกเลยเนี่ย มีลูกซองมีลูกซองมีลูกซองอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมีลูกซอง
เรียกหนูเข้าหน้าประตูได้ปะ เปิดเฉย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ๆเจ๊เจ็บมากสวย
มี นั่นอ๋อมันเป็นเพื่อนมันเป็นเพื่อนของไอ้พวกเมื่อกี้แหละ
เอ็มจี
นี่คุณหก ที่ว่ามันเป็นคนที่เปิดดีเปล่าวะ
เปิดหลุมเหรอคะ
เออ เอ้ยหรือไม่พี่ว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะเพราะเพื่อนมันมีลิงก์มีอะไรเต็มตัวไปหมดเลย แล้วไอ้หมอนี่ยังมี เอ็ม จี อีกอะ เดี๋ยวพี่วิ่งไปดูหลุมกันแล้วกัน ถูกเปิดหรือเปล่า
ไม่ เดี๋ยวค่อยเปิดไหมหรือว่าเรียกก็ไปเปิดเลย
แล้วแต่ได้หมดของพี่ฟูลอยู่แล้วอะ
หนูก็ได้อยู่นะ ของหนูก็แบบว่าบักบักอยู่อะ
โอเคไป เฮ้ยตรงนี้เต็มเลยสี่ตัวตรงเนี้ย มันมองมองอะไรของมันก็ไม่รู้นี่
ตรงไหน
นี่มีมาร์กอะมาเขียวอะใช่สี่ตัว
เขาเหรอคะ
ขึ้นรถละ ไม่โดนเฉย
เดี๋ยวลงไปเล่นด้วยหาไม่เจอโพชิงเกีย
ครับผมได้แต่ว่าแต่มันมีคนกำลังขับรถไปนะอยู่หน้าผมเนี่ยสี่สี่ตัวเลย น่าจะขับไปหาที่โพชิงกิแหละเดานะ
เดี๋ยวได้ยินเสียงรถแล้ว
มันไปตรงไหนจอดตรงไหนบอกมานะ มีสโมกอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสโมก ลั่นเลยสโมก
มันมันจอดนี่แต่มันมาเอาเรา
ทำไมมันรวยอย่างวะไอตัวเฮียนี่มันไปไหนมา
เดี๋ยวสิ
แล้วเขายังอยู่นะคะเนี่ย มันย้ายมันแค่มันเปลี่ยนเขาเอง
เปล่าเปล่าไม่ได้เปลี่ยนไปว่าคุณตี้อันนี้มันขับมานี่เลยสี่คน
ลงไปเก็บของแป๊บ
มันมันลงลงสองนะอีกตัวขับรถเข้าโพชิงกิไป
โอเคเห็นแล้วนะ
เนี่ยเคาะตึ้งตึ้งอยู่ไหนเนี่ยตึ้งตึ้งตึ้ง
ผมโดนยิง
ระวังด้วยนะช่วยได้ไม่เยอะมันยิงหลายจุดมากเลย
โอ้มันเดินมันอยู่ฝั่งนู้นเลยอ่ะ
ถอยมาครับถอย
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ถอยมาได้ถอยมาได้
ยังสโม
เอ๊ะ
ยังไม่มีของขอเก็บแป๊บนึง
ขึ้นเต็ม มันงัดกันบ้านหก
เอาละ
ตายเลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามีทีมยี่สิบสี่ที่ยิงด้วยนะ
อืม
แต่ว่าในโพชิงกิมีนะ มีคนอยู่โพประมาณโซน mark สี่นะ
น่าจะตี้เมื่อกี้แหละ
เป็นไปได้เป็นไปได้
เนี่ยใครเคาะวะตึ้งตึ้งเนี่ย
ไอ้บ้านน้ำเมืองน้ำ mark สอง
แต่มันมีตี้เก่าอยู่มันน่าจะบวกกันอยู่
อ๋อโอเคครับ
ขับรถมาแล้ว
ตรงไหนตรงไหน อ๋อเห็นแล้วผมเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงหน้าผม
เขานี้สองตัวนี่
เจ็บหนักเลยเจ็บหนักเลย
ตรงหน้าตรงหน้าคือตรงไหน mark mark ไว้ตรงไหน ระวังอย่าเปิดซ้ายนะ ถ้ารู้สึกซุนก็ถอยออกมาก่อนได้นะตรงนี้เล่นได้แล้วรอรอวงหน้าค่อยเล่น
หลังเข้าหลังเข้า เข้าหลังเข้าหลังเข้า
เสียงรถนี่ปะ
ตัวเดียว
ใช่ใช่ที่ผมมาอะ
เอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว รอรอฆ่าคน
ตรงผม mark มีนะพี่
โอเคโอเครอฆ่าคนที่โพก่อนได้นะ มันนอกวงเรามันวิ่งมาเคลียร์ก่อนเราค่อยเข้าไปเคลียร์ในวงต่อได้นะเราอยู่ในวงกันอยู่แล้ว โหมันปั่นจักรยาน อ๋อไม่อยู่ในวงดิก็ต้องเข้าไปโกดัง
ตรงที่พี่ mark ผมยิงอยู่นะ mark น้ำเงินอ่ะ มีสองตัวชุดหญ้าตัวหนึ่งกับไม่ได้ใส่ชุดตัวหนึ่ง เหมือนตัวชุดหญ้ามันจะถือปืนลูกซองด้วยเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ มันหลบหลังเขาอ่ะ
กูไม่สนใจกูยิงล้อก่อนแล้ว
ไม่มีดาเซีย
โทรมาโทรมา ขับรถ
ยิงยิงยิงล้อมาแล้วนะแล้วนะ
ยิงล้อนะ
โอเคพี่
เรียกดาเซียเหมือน
อ่าขับผ่านไปแต่เดี๋ยวพี่ดักตบไอ้หมอนี่กัน หรือมันปั่นจักรยานเลยไปแล้ววะ ยังนี่ดีนะกูทนรอ
โอ้โหไม่ตาย สวยพี่
เอ้ยเก่งมากชุบได้ใช่ไหม
จำได้มันโดนหลังยิง
โอเค เบอร์หนึ่งไอ้พวกที่ยิงอยู่ทางซ้ายมันอยู่ไหนครับ
เอ๊ะ อยู่หลุมอยู่หลุมอยู่ตรงหลุม
อยู่หลุมเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ยังมีรถมา
ช่วยไม่ได้เลย
รถจะระเบิดอ่ะ
พี่อยู่บนบนมาถึงมันจะมันขับมาหาพี่เหรอ
อ้าวตาย โดนระเบิดตาย
ผมเห็นสองนะเมื่อกี้ตรงหลุม
อ่าอยู่ในหลุมตัวหนึ่งแล้วก็อยู่นอกหลุม
mark ผมพี่ mark ผม ตัวหนึ่งชุดหญ้า โอ้วงอยู่กับเราเลยอะ ก็ไม่แย่ละ
นอน นอนอยู่นี่ตัว
ไม่ได้ละ ยิงไม่ได้
เฮ้ยตรงไหนวะ
บนเขาบนเขา
ผมคานหลบละ
ได้ได้ปะฝั่ง
ได้พี่ได้แต่ไม่รู้ทันไหม โอ้โหเฉียดฉิว
ฉันรู้ไว้หน่อยนะ
อ่า ล้มแล้วล้มแล้ว
นี่หลังหินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ล่างหินล่างหินใช่
เหลือข้างบน ชุดพัง
ชุดชุดพังก่อนนี้พี่ก็ยิงลงไปสองตัวมันน่าจะพยายามมาชุบไป
ชุดแล้ววิ่งละ เหลือบ้าจ่างนี้ใช่ไหม
โอเค แล้วก็เหลือในหลุมตัวหนึ่งในหลุมวิ่งอยู่ในหลุมวิ่งอยู่
โอ้โหแล้วแม่งยิงตอนกูปาระเบิด ขอบคุณ
ตาย
โอเค
บ้าจ่างตาย
หลุมหลุมเพิ่งตายตัว เหลือไอ้แคนเหลือไอ้ตี้หลุมอ่ะ
เราฟาร์มมีกระสุนเขียวปะ
จะรับจะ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 ตัวไหน
เออเต็มเต็มเลยพี่เต็มเลย
อยู่ไหน
เนี่ยหลังต้นไม้เสียนัดเดียวตายเลย
มักเขียว
ใช่น่าจะฆ่ามันไหมน่าอยู่นั่นแหละ ถ้าจะฆ่ามันมาวิ่งมุมพี่แล้ววิ่งตรงๆเข้าไปแล้วไปปาระเบิดใส่มันตายเลย แต่ถ้าวิ่งมุมซ้ายไม่เห็นนะยิงให้ไม่ได้
อ๋อ เห็นดิเห็นมันอะ
ก็บอกแล้ววิ่งหน้าพี่
แต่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 ได้นะเบอร์หนึ่ง
แต่แต่แต่ได้นะ
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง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 
หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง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 ฮัลโหล
หนึ่งหนึ่ง
เพื่อนเพื่อน สวย
ไม่ทันต้องชุบละ
จบคลิปละผมว่าผมก็ยังพอใช้ได้อยู่นี่หว่า เก่งเกิบใกล้เคียงเดิมแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปละ